สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เคารพผมมาวินพักเครื่องนะครับหลวงพ่อพีนาะยุคต้นนะวันนี้ก็มีพระมาให้ชมอีกเหมือนเดิมเป็นพระก,ก่อนที่จะลงขายนะครับก็เอามาให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับไม่อยากลงคลิปไปพร้อมกับรูปภาพนะบางทีมันมันขึ้นอะไรไม่รู้มันขึ้นแต่วิดีโอไงเออผมก็เลยขออธิบายในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ่อนที่จะลงขายนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดาวแม่เนื้อหอมนะครับอ่าแต่เป็นยุคอันนี้เขาเรียกว่ายุคกลางนะครับอยู่ในหนังสือปฏิหารนะครับมีการเล่นหากันอยู่ที่หมื่นกว่ากว่าแต่ผมมองว่ามันมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะเออในความเป็นจริงมันคงไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกถ้าเราจะให้แบ่งปันบูชานะครับมันก็อยู่ในราคาหลักพันพันกลางๆไม่เกินเนี่ยอ่าแล้วก็รายละเอียดเป็นพระพิมพ หยดน้ำนะครับเป็นรูปทรงของหยดน้ำนะฮะต้องมองแนวนี้แล้วก็จะมีด้านหน้าห้าแฉกแปดแฉกนะครับรูปทรงเป็นดินอรูปทรงเป็นดาวห้าแฉกแปดแฉกรูปทรงหยดน้ำแล้วก็มีห่วงห่วงนี้ขึ้นสนิมแล้วอีกทั้งนะครับดาวดวงนี้นะเด่นไปดังเรื่องผู้หญิงเรื่องหน้าที่การงานการเงินนะครับแล้วก็ส่วนผสมอของเขาเป็นดินอาถรรพ์แร่เหล็กน้ำพี แล้วก็มีไม้มงคลเก้าชนิดอ่าเป็นส่วนผสมแล้วก็มีน้ำมันที่เคี่ยวผสมอยู่ในออันนั้นอของหางหา่ายแต่ยากออยู่ในนี้นะครับอผมอ่านตามหนังสือนะต่อไปนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าพระปลดหนี้ตะววัวสองขีดนะครับอันนี้บรรจุก,กุกนะอันนี้อยู่ในก,กุในกุกก็คืออยู่ในไหที่หลวงพ่อเอาไปยัดตาม กุฏิอะไรเงี้ยเราไปทุบเจอหอยแตกอะไรเงี้ยมันอยู่ในในชุดนั้นนะครับก็จะมีคาบดินคาบทรายคาบสนิมที่ขึ้นตามพระนะครับก็เป็นพระที่คลาสสิกแล้วกันผมมองว่าให้เป็นพระที่คลาสสิกแรัตคันหลวงพ่ออ่าแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าไก่งูไกง่ไกงูเนี่ยชิ้นนี้สวยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่าชิ้นนี้สวยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สวยจริงๆในเรื่องของพระตระกูลปดนี่ 2ชิ้นนี้อยู่ในตระกูลปลดนี้นะครับอันนี้คือใหญ่สุดอันนี้คือพิมพ์กลางแล้วก็จะมีเล็กสุดก็คือวัวสิงอ,อย่างที่อธิบายกัน,ปนไปในไลน์นะครับก็รายละเอียดก็ใครที่ชอบใส่สวยมากเลยครับไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากขนาดกลางพอดีนะครับออันนี้คือพระไม่ใช่พระอันนี้คือดาวนในสิบนะครับดาวนในสิบใสเขาเรียกว่าครอบมงกุฎนะน้อยชิ้นมากนะที่จะครอบมงกุฎสวยๆเงี้ยก็อย่างนี้ก็จะมี ทหารกับตำรวจนะที่จะครอบหรือว่าไม่เกี่ยวผมมองว่าใครจะครอบก็ได้เออแต่ผมมองว่าคนที่เขาครอบจะเป็นข้าราชการซะมากกว่าเพื่อเขาเรียกว่าหนุนดวงชะตาเขาแล้วก็เสริมการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหนุนดวงนะครับในหน้าที่การงานการเงินแล้วก็สิ่งดีๆให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับก็จะเป็นดาวในสิบไม้มงคลนะอันนี้ดาวในสิบไม้มงคลนะครับดอออันนี้ไฮไลท์เลยอันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จ ๊อกเด้งนะชาลิตินะอันนี้คือสีเดิมดิบเลยนะครับสีเดิมดิบโดยบรรจุอันนี้ก็บรรจุปุเหมือนกันนี่ดูแต่ว่าไม่ไม่โดนไม่โดนไม่มีอะไรเลยนะสวยมากชิ้นนี้สวยมากแล้วก็เช็คให้หมดแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นสวยโคตรแล้วก็ใครที่ชอบสาย๊อกเด้งนะสายเสี่ยงดวงนะครับเสี่ยงดวงโชคลาภค้าขายนะป๊อกเด้งเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่สุดยอดจริงๆแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยครับรายละเอียดก็ อาจจะคุยไวนะแต่มันต้องคุยไปไวมาหลายชิ้นก็ประมาณนี้ก่อนที่จะลงขายก็ให้ทุกคนได้ตัดสินใจแล้วก็เลือกดูในการอธิบายของผมก่อนนะครับเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อนะครับโอเคครับขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ